โอ้โหเป่าน้ำมนต์สวยมากนะครับเจ้าอ้วนเรา เออ สวัสดีครับพบกับเราช่องพายภูผาพังบวีนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พายภูผาของเราครับ พอดีคุณยาย ทำน้ำมนต์บ้านใหม่โอ้ทำบ้านใหม่ครับผม
ทำบ้านใหม่ครับ
ทำบ้านใหม่ก็เลยเจอช้างมาครับผม
ครับจะให้เป่าน้ำมนต์ให้นะครับ
ครับเจอภูผามาก็เลยใช่ พายภูผาของเรานะครับ ผมรดน้ำมนต์ให้นะครับ ผม รดน้ำมนต์ใส่บ้านใหม่ของคุณยาย บ้านใหม่คุณยายยังไม่ขึ้นเลยนะครับแม่แม่
ครับผมนี่
ครับ ครับ
โอ้คุณยายจะ
คุณแม่บอกว่าจะขึ้นวันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์นะครับ
แต่ก็มาเจอช้างใหญ่ก่อนนะครับ ก็เลยจะให้น้องภูผานี้
ทำน้ำมนต์ให้
รดน้ำมนต์ให้ครับผมทำน้ำมนต์ให้ ครับ ครับไม่เป็นไรหรอกยายเขาไปซื้ออยู่ครับ
นี่ครับเจ้าอ้วนของเรานะครับ
ก็ต้องรอดูครับผมว่า
อ้วน ครับผม
ภูผานี่จะรดน้ำมนต์สวยงามไหมครับผม
<laughs> นี่ครับอ้วนมากเลยครับ เจ้าอ้วนครับ
เฮ้ย ครับ 9 ปีได้
ครับผม 9 ปีครับ นี่ครับ
เห็นไหม สาธุให้แม่ดูดิสาธุดิลูกสาธุดิ
อาสายตูดดิสายตูด
สาธุสาธุดิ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  สาธุดิสาธุดิ
นี่ครับ
สาธุดิ
ใช่แม่ครับสายตูดให้แม่ดูนะครับ
ความน่ารักของภูผา เต้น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 ดิเต้นดิ
อ่ะเต้นรอๆแล้วเต้นให้ดิ
โยกโยก โยกดิโยกดิขาโยกดิโยกดิโยกดิ
ครับโอ้โห
เฮ้ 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 เ
นี่ครับโอ้โห
คุณยาย
ภูผานี่เป็นช้างแสนรู้นะครับ
งานใหญ่นอนปวดหน้าอะไรหินแห่มันใหญ่
ครับ
เจ็บต้นเสียงไงขึ้นเต้นใหญ่เลย
เจ้าอ้วนของเรานะครับ
ครับชอบเครื่องเสียง ครับ
รอเป่าน้ำมนต์ให้ยายนะครับ เนี่ยครับบ้านคุณยายครับทำใหม่ครับจะขึ้นวันอาทิตย์สวยมากนะครับผม
เพราะมันมีมาจักที่เหรอแม่
ต้องมันครบนาที เอาถอยถอย ถอย
นี่ครับแล้วก็จะเอาน้ำมนต์
เอา
ใส่งาใส่หูนะครับ ใส่งานี้เป็นอะไรครับคุณอ้วน
เราต้อง ล่างเขาเรียกว่าภาษาอีสานนะครับล่างง่าครับผมล่างง่านี่คือว่าความหมายคือว่าจิ้มแท่ง
ครับผม จิ้ม เทงสิ่งไม่ดีออกไปครับ
ครับสิ่งไม่ดีครับผมแล้วก็ จุ่มหูนี่ก็ต้องคือว่าเวลาให้
ครอบครัวร้อน
ร้อนครับผมเวลาร้อนครับผมจะให้พัดให้เย็น ก็หางช้างนี่ก็มาจุ่มปัดเคราะห์ปัดเข็ญนะครับผมปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย
ครับผม
ให้จบให้มา
ครับ
วันดีคืนดีมาปลุก
โจทย์มัน
ครับแล้วก็จะเอาแป้งใส่น้ำนะครับ แล้วก็ยกขันห้าขึ้นบูชานะครับ
โชคให้มัน
ถูกให้มา
ครับบุญรักษาเทวดาปกป้อง
นี่ครับเอาแป้งใส่น้ำนะครับ ครับคุณอ้วนใส่หู
สบายสุขได้มาได้หลับได้รวย วันดีคือดีมาสุขมาเจออะไร
คุณยายก็ยกขันห้าขึ้นบูชานะครับ
ให้สุขให้มัน วันดีคือดีมาสุขมาเจอกัน
นี่ครับ
เออ แม่เป็นสาวเป็นคนบาทเด้อเอา ตักนี่นั่งกันคุณแม่กันเลยตักลุง ตักลุง
นี่ครับ
เอา
ดูเจ้าอ้วนเราเป่าน้ำมนต์ครับ
เอาดิ เอาดิเอาลุง
โอ้โหเป่าน้ำมนต์สวยมากนะครับเจ้าอ้วนเรา
ลุงเอาเอาลุง
เออ
ตักลุง ลุงเอาลุงเอา
นี่ครับเอาเป่า3 ครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณแม่
แม่ที่นี่
ครับ
สามครั้งแล้วคุณแม่เอาน้ำที่เหลือเนี่ยเอารถ
ครับน้ำที่เหลือแล้วก็
ให้จะหน่อยเนี่ย
มาเถอะมาเถอะมา
นี่ครับโอ้คุณยายให้ผมรอบบ้านนะครับ
ไปมาพี่มา ไปมา
เอาอย่า
ครับเจ้าอ้วนเรา
ให้โชคให้อยู่ดี
เหยียบตีเหยียบข้างทางเหยียบหน้าพญาเหยียบเลือด
สิ่งบ่ดีก็ให้มันออกไปให้เมื่อ
เอา ตักจุดมาเลยมา
พูดไปออกบ้านโลก
ตักขึ้นสูงเป้า
นะครับ
สูงไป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 ขึ้น เอาลุงเอาลุง ขึ้นเอา
อืม
ตักตักสูง ตักสูงเอา สูงเอา
อืม
ตักตักสูง เอาสูงเอา เอาพี่เอาไปของพวกเขาได้ถึงนะ
ครับจะไปรดเป่าน้ำมนต์ห้องครัวนะครับ
ไหนบ่ดีก็ไปออกไปให้เมื่อ
ครับ
ครับเจ้าอ้วนของเรา
โชคให้บ้านมาสิโชคให้บ้านให้ชุ่มเย็นขึ้นน้ำด้วยแม่เด้อเว้ย
ไป
ตักสูง ตักสูงเว้ยสูงเอาดิสูงเอา
โอ้โห
ตักสูงดิ ตัก ตักสูงไปเถอะเอาดิ เอา ตักอีกเท่าไหร่เขาอีกถามดิ ตักอีสูงเอาสูง
นี่ครับเรียบร้อยครับ
ไปไปไป ไปพ่อหน้าบ้านแม่ไป
ครับต่อไปก็จะไปเคาะหน้าบ้านให้คุณยายนะครับ
มาเลยนะ ครับ แจ้แจ้แจ้มาเดี๋ยวมาทุกคนทุกคนเคาะแล้วเคาะบ้านแล้วทุกคนทุก
นี่ครับจะเคาะนะครับ ครับ ปัดมนต์เสร็จก็จะเคาะให้คุณยายนะครับผม ให้คุณยายโชคมันอยู่ดีไม่แรงมันแข็งแรงมันช้างนะครับ
เทวดาคุ้มครอง
ครับผม เจ้าอ้วนของเรานี่รู้ภาษามากนะครับคนอ้วนบอกยังไงก็ได้หมดนะครับ <laughs> เชื่อพ่อมากนะครับ
เอาเขา ครับแม่เร็วครับรอเร็วครับผม
อันนี้ครับผมครับ
พาไปดิ
ครับ
เสียงรอเร็วเสียงรอครับเสียงรอครับผมครับ
เสียงหล่อๆครับผม นี่ครับผม <laughs> เสียงหล่อของเจ้าอ้วนนะครับ
บายบายบายคุณพี่เร็วบายดีบาย
นี่ครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วครับโอ้โหบ๊ายบายครับผม
บายบาย ครับเราก็ ชมไปชมต่อที่ บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
บ้านผู้ใหญ่ ครับผมครับ
ครับ ก็น่าจะ หลังนี้ครับแม่ควรตาลมารอแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้ ควรตาล พาคุณยายนะครับผม ทำน้ำมนต์ให้แม่ๆดูมุมสูง ตอนนี้ก่อนนะครับผม น้ำด้วยครับควรตาลบอกเพื่อนนะครับ
นี่ครับ
นี่แป้งไหม
กำลังเตรียม
เวลายก
คุณยายกำลังเอาน้ำใส่
แป้ง
คุนะครับ คุณอ้วนจากการเองครับวันนี้
หัวกับ
ครับ
ไปได้อยู่
เด็กเจ้าอ้วนเราก็ยืนรอนะครับ
อ่านได้ไหม เดี๋ยวมาพี่มาครับเอา
ยืนรออย่างนิ่งเลยครับวันนี้เจ้าอ้วนเรากินอิ่มมากครับ นะครับ
กินกระทะลูกค้าไว้ก็พอรู้ คือกระทะ
คุณแม่ก็ยกขันห้าขึ้นนะครับบูชาพญาสัตว์ใหญ่นะครับ
หามาดิมา เอา ตูเด้อพระเจ้าสั่งเลยพระเจ้าสั่ง
ครับบูชาสัตว์ใหญ่นะครับ
สร้างหน้าพญาเป็นเพื่อน
รดน้ำมนต์ทำน้ำมนต์บ้านให้
เป็นให้
เป็นสิริมงคลนะครับ
เด้อสิ่งใดบ่ดีก็ให้ออกไปนะครับมื้อนี้ก็เอามื้อนี้ เอาสิ่งดีๆเข้ามาในเฮือนในซ่านเด้อ
ครับหายโรคภัยไข้เจ็บพวกโรคอันตรายอะไรจะมากวนนะครับ
ครับให้คุณยายนั่งนี่เลยเดี๋ยวสร้างรถน้ำมนต์ให้
นี่ครับ
จุ่มหน้านะครับ
จมงานนะครับแทงสิ่งไม่ดีออกไป
จุ่มหน้า จุ่มหน้าสร้างให้
จมหูนะครับเพราะ
โอ้
ครอบครัวร้อนก็ให้เย็นให้ชุ่มให้เย็นนะครับ
เย็น
ใส่หางกับปัด
ปัดข้อปัดเกณฑ์น้องปัดสุกปัดสุกปัดปัดไฟครับผม
เคาะปัดเข็นนะครับ
เนียตันได้ไหนก็ ไม่ออกไปเด้อ
นี่ ประมาณ
เมื่อคืนกับฝันเห็นห่าง
โอ้
ครับผมโอ้โห
ยายจะโชคดี
ยายบอกเมื่อคืนฝันเห็นช้างครับพอดีวันนี้ช้างมาเลยนะครับ ไปทำน้ำมนต์บ้านพอดีครับ
เมื่อเช้านี้ก็ลุกขึ้นแต่เช้าเลยว่าฝันเห็นห่าง
มามาตักดิ
นี่ครับ
ตักเป่าให้ยายเร็ว
ตัก เป่าทำน้ำมนต์บ้านให้ยาย
เอาดิเอา
โอ้โห3 รอบนะครับเจ้าอ้วน โอ้
เอาอีกทีนึง เอา
โอ้โหเจ้าอ้วนเราเก่งมากๆครับ
พี่มาพี่มาเอาพี่มายายเร็วพี่มา
เป่าใส่รถนะครับ
ตักเป่าดิ
โอ้ยนักเรียนดูภาษาขับเนาะ
ตักเป่าสูง ตักสูงเป่าดิเอาสูงเอา
หนูไทยเลย
เอา
นี
ตั่กเป่าดิ
ครับ
โอ้ยนักเรียนดูภาษาขับเนาะ
ตักเป่าสูงเป่าเอา ตักเป่าดิเป่าดิตักเป่าสูง
อืม
เป่า เอามาเคาะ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 เอาลูกสูงสูง
ครับ ขอลงรถให้ยายนะครับ
เคาะดิเคาะ
รู้เลยเป็นไงหนูว่าอยู่นั่นน่ะ
ทำไมเคาะทำไมยายเด้อถอยไปเฮ้ย
เคาะไปเคาะหน้าบ้านนะครับ
เฮ้ย
ของนายเอง
เอาเนี่ยเรือ
ฝันเห็นหน้ามาขึ้นนี่เป็นโชคเป็นหมานอยู่ดอก
มาดิมาเอาเคาะมาเคาะหาบ้านใหญ่เร็ว
เคาะหน้าบ้านให้คุณยายนะครับ
สูงบนสูง
ฉันกับผัว
บนบนสูงเคาะใหญ่เร็วเคาะดินายเคาะดิ โชคให้มันเลยโชคให้มันเด้อเคาะดิเคาะสูงบน
ครับ
เคาะดิเคาะ ยายไป
ครับ
ข้างห้องเลย
ครับเกาะหัวคุณยาย
มานี่ไม่เป็นไรกันนี่มา มาเลยมา
บ่ต้องดอกจ้ะ
ฮะ
น้องบ่ขอดอกจ้ะ
เอาแต่เขาเป็นยังครับแม่เอาเลยครับเด้อ
ครอบครัวเดี๋ยวจะขอบคุณค่ะ
ครับนั่งที่เด้อฮะเอาเลยเด้อรถบ้านเด้อแม่เด้อ
ครับผม
ทำกินครับ
นี่นะ
เอาครับเร็ว
ขอบคุณครับคุณยายครับ
ครับผมเร็วครับไปเลยครับผมครับ ครับเสียงรอๆเร็วเสียงรอๆเร็วเสียงครับผมครับ
นี่ครับผม
นี่นั่นก็คือหางขางสองอันไปให้ลูกจะหางหมอก
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ติดตามให้ช่องพายภูผาพามุยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ